สวัสดีค่ะ
อ่า ต้องสวัสดีกันไหมอะ
อืม
สวัสดีกันนะ
สวัสดีกันเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
อ๋อวันนี้พานาคเจมา อ่าโกนหัวนะคะ ปลงผม ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งหมดหก หกนาคด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีอยู่ อ่าหน้ากุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ ตามเดี๋ยวตามนาคเจไปนะคะ อืมมาเลย เจไม่ต้องไปนั่งเคกันก็ได้มั้งเจ ออกมาออกมา เออ แบบนั้นแหละ
<laughs>
มันร้อนตรงนี้ นี่ก็คือ เจ้าออกหน่อยลูก นี่คือนาคทั้งหมดนะคะ แล้วก็นาคเจนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้เข้าสู่ช่วงของการปลงผมนาคนะคะ ก็ เอ่อ ผู้ที่จะปลงผมนาคคนแรกแรกเลยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ของเจ้านาคนะคะ หลังจากนั้นก็ตามลำดับเลยค่ะ แล้วแต่เลย แต่ เอ่อ ของ ของนาคเจนะคะก็จะเป็น
ยายนะคะเจง
คุณพ่อก่อนนะคะแล้วก็คุณยายนะคะคุณย่านะ
อ๋อกลมเข้ากลมมา เจเงยหน้าให้หน้าตรงๆจะได้ถ่ายรูปนะคะ
ก็ต่อๆกันไปนะคะ เสื้อสีส้มนี่ก็คือคุณยายเนาะ คุณยายของนาคเจนะคะ อ่า แล้วก็มีญาติๆนะคะ เข้ามาช่วยๆกันตัดเนาะ ช่วยๆกันปลงผมนาคนะคะ อ่า ส่วนเสื้อสีฟ้าที่กำลังจะเข้ามานี้ก็คือ
ถัดไปก็เป็นย่านะคะ ย่าเจนะคะ
คุณย่าของนาคเจนะคะ นี่เลย หลังจากนั้นก็ตามลำดับเลยค่ะ แล้วแต่เลยนะ ก็ญาติๆก็ เอ่อ เข้ามาเรียงลำดับทีละคนเลยนะคะ
ไปก็เป็นคุณป้า
เดี๋ยวหลังๆก็จะมีแบบ สองคนรุมกันอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
แล้วก็ญาติญาตินะคะ
ขั้นตอนนี้ก็คือขั้นตอนของการปลงผมนาคนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นคุณพ่อของแอมนะคะ มาปลงผมให้นาคเจด้วยนะ นี่เลย อ่ะแล้วก็คุณแม่ของแอมนะคะ ก็มาปลงผมให้นาคเจด้วย ก็คนเยอะมาก ทุกคนจะถ่ายรูปถ่ายอะไรก็แบบ โอ้ยต้องหลบคนกันเองนู่นนี่นั่นนะคะ เยอะมากเลย เพราะว่ามีหลายนาคเนาะ นี่ดิฉัน ดิฉันเข้าไปทำอะไรหน้ากล้อง <laughs> อ่ะโอเค ตอนนี้ก็คุณน้านะคะ แล้วก็คุณยายาย แล้วก็เพื่อนๆอะไรต่างๆนานานะคะ เขาก็กำลังปลงผมนาคอยู่เหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะนานนิดนึง เพราะว่าคนเยอะเนาะ ตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนตากล้องนะคะ จะสลับกัน แล้วก็จะให้พี่อันเนี่ยเข้าไป เข้าไป เอ่อ ปลงผมนาคให้กับนาคเจนะคะ นี่เลย ก็เงอะเงอะงะงะหน่อย เพราะว่าคนเยอะกรรไกรก็ไม่พอ ไม่รู้กรรไกรของใครต่อใครนะคะ แต่ว่าก็ เอ่อ safe safe นะคะทุกคน นี่ อ่า พี่อัน พี่อันก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันตัวใหญ่โตก็เข้าไปนะคะ <laughs> ก็กำลังยืนรอนะคะ มุมดีๆถ่ายรูปอยู่นะคะ เราเป็นตากล้องเองก็อย่างนี้เนาะ อ่า ตอนนี้ก็กำลังตัดแล้วนะคะ ปลงผมให้นาคเจแล้วนะ แอมก็สามารถปลงผมให้นาคเจได้นะคะ แต่ว่าน้องที่อายุอ่อนกว่านะ ก็ไม่สามารถที่จะปลงผมให้นาคที่ ที่มีอายุมากกว่าได้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็เปลี่ยนกรรไกรนะคะ ให้คุณน้าเข้ามาตัดบ้างนะคะ นี่เลย โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็มายืนแอคทำท่าเฉยๆค่ะ ถ่ายรูปนะคะ ยืนแอคถ่ายรูป
นูอยู่กับลังนูลังแม่ เดี๋ยวเอาสักแรกไหม เออแล้วพอพี่เอาไม่ป้อนออกมากี้พี่เอาไม่ตัดป้อนออกมากี้ ไม่ห้าเนอะ ไอ้งามแต่เด้อตาเตอร์ต้อม อะไรจากเสื้อแดงไปถึงเสื้อส้ม
เอาผ้ามาเปลี่ยนไหม เอาผ้ามาเปลี่ยน หน้าภาคเจจูเป็นไรอะ ค่ะ น้องไปเลยทริปไม่เตรียมมั่งหรือยังอ่ะ น้องเห็นยังเตรียมไปเที่ยวทะเลยันน้องเข้าไปเลยกันนะ น้องกดทุกแจกันนะ <laughs>
It's midnight, we're going all night.
อ๋อ อ๋อไม่ได้
Can you pass a drink to get the vibe right?
น้องแหล่มั่ง นะ
Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime?
ใคร อะ
Oh my,
ใครอะถ้า อะไร
am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
น่าจะตรงนี้
We'll love to chat right now before I get high.
ลุง
When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine.
ให้ แม่ตัดแต่ตัด
You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips,
อะไร แม่ชี
blush smile you give,
เอาใช่ใช่ใช่หรือว่ายายชีกันเดีย
you're just so stunning.
ยายชี
I've been feeling nothing lately when without you.
มามาข้างนี้มาข้างน้อง
I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you,
ข้ามมาได้เลยพี่อันน้องยกสูง
you.
น้องช่วยตัดให้สั้นวันนี้เลย เอากันไกลตัดให้สั้น ย้อน ตัดไหมเนาะ
R three hundred, Marshall Summit, Lady Titty, hella tipsy, feeling dizzy,
ผมยาวแรงไหมต้องตัดเมตัดเล็มเลยตัดเล็มไม่สั้นตา
Crazy but I'm not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw.
ไปกับเพื่อนเลยตอนนี้
Party foul, party foul, help her out, grab a towel.
บวชทางที่ต้อง
But they cheered to the governor,
เลยอะ เขารู้เลยอะ
while the beer was a lover.
เขารู้ งานแล้วอะ
Trust we ain't no amateurs now. We got this rest assured. When I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Somewhere lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you.
เจ๊
I know that something really special made me think about you, about you, about you.
อะไรกัน ครับเนี่ย อันเล่ปล่อยว่าวันนั้นตึงอะมันจะพูดง่าย
You, you, you. I've been feeling nothing lately when
ดีนะที่เจ๊หัวลาน หัว ลานตรงริมน้ำ
You. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
นี่คือบรรยากาศนะคะ หลายๆหน้า พี่ออนก็มานะคะ อุ้ยหน้าเต็มจอเลย พี่ออนก็มานะคะ เออออกเลย วันนี้พี่อันเป็นตากล้องให้นะคะ พี่อันเป็นตากล้องให้ ขอบคุณนะคะ ก็วาร์ปกลับมาที่งานนะคะ บรรยากาศที่งานตอนนี้นะ ก็ทยอยมีแขกเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ นี่ เจ้าหน้าก็ยืนอยู่ข้างหน้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะบัญชีนะคะ แล้วก็เอ่อวางของบวชไว้เนาะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back, but you love me like that. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. So call it what you want it. 'Cause when I leave you like that, it's like every time I settle down, I turn around and want what I had. I had.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ แอมก็กำลังขับรถกลับบ้านนะคะ กลับไปนอนบ้านนะ กลับจากงานไปนอนบ้านนะคะ เพราะว่านอนไม่ได้ที่งานนะ ไม่มีที่นอนนะคะ ญาติญาติเขามากันเยอะมากๆนะ ญาติญาติของเจนะคะ มากันเยอะนะ แล้วก็เราก็เกรงใจด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยมาตอนรุ่งเช้านะคะ เพื่อที่จะเข้าวัดค่ะ อันนี้คือคืนวันที่สิบเก้านะคะ คืนวันปลงผมนาคนั่นเองเนาะ คืนที่มีงานเลี้ยงนะคะ อันนี้แอมก็กลับจากงานเลี้ยงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มครึ่งนะคะ กว่าจะได้มาเนาะ เอ่อ เอ่อ ก็ต้องรอเจนะคะ ส่งเพื่อนๆ ส่งญาติๆกลับกันเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พานาคเจนะคะ มาส่งที่วัดเนาะ ก็เราก็เลยกลับบ้านเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแอมขอขับรถก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้เนาะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ขับรถกลับบ้านแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะ วันที่เจบวชนั่นเองเนาะ
You say I'm a little odd. I love to make a mess. Guess I'm a little, guess I'm a little. Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd. I love to make.